โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่แกงคริปโตนะครับผมต้านะวันนี้พามาดูเออโปรเจกต์ของเหรียญ Uniplay Coin นะครับซึ่งตอนเนี้ยเขากำลังจะเปิดให้รับฟรีแล้วก็เออรับฟรีเนี่ยมันรับฟรีวันที่ ยี่สิบ นะครับเวลา สี่โมงเย็น จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเวลา หกโมงเช้าแต่ผมไม่แน่ใจว่าเออมันได้รับตั๋วฟรีทุกวันหรือเปล่าคือมันจะให้ตั๋วฟรีมา ห้าสิบ ใบนะครับแล้วเราเนี่ยก็สามารถเอาตั๋วฟรีเนี่ยไปลองเล่นในเว็บไซต์เขาได้ซึ่งตรงเนี้ยมันแจกฟรีนะครับผมต้องบอกก่อนแล้วก็เวลาเราชนะแล้วเราก็จะไปขึ้นอีกอันดับหนึ่งซึ่งในอันดับนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเออเป็นการเล่นแล้วถ้าเกิดว่ามีคนโชคดีที่ชนะใน map นั้นจนได้รับสิบเหรียญใน map เนี่ยแล้วใน map ที่สูงกว่านั้นเนี่ยเวลาเราชนะเนี่ยเราจะได้สิบเหรียญแล้วเราเวลาจบเนี่ยมันจะได้เออหนึ่ง Uniplay Coin นะครับผมไม่แน่ใจว่าเออข้อมูลมันเป็นยังไงนะเพราะว่ามันให้มาแค่นี้แต่ผมเพิ่งเห็นว่ามันเออได้รับฟรีตรงนี้นะครับคือมันมีโอกาสได้รับเหรียญฟรีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราติด top สิบเนี่ยมันจะยังมีโอกาสได้ Uniplay Coin ตามอันดับ rank นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยมันได้เยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องไปลองเล่นกันอีกทีเพราะว่ามันมันฟรีเออใช่เพราะว่ามันฟรีนะครับเราก็ต้องลองดูกันซึ่งตรงเว็บไซต์นี่นะครับเหรียญ Uniplay Coin เนี่ยเขาทำมาให้เพื่อพวกเออเว็บ casino ในต่างประเทศนะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยเป็นเว็บใหญ่ในยุโรปแล้วก็ยังมี partner ใหญ่ๆนะครับเป็นเออ PayPal นะครับ PayPal เนี่ยมันเป็นเหมือนศูนย์รวม casino ของต่างประเทศแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้ชักชวนมาเล่นพนันนะครับไม่ใช่ว่าเออผมสอนให้ซื้อเหรียญตัวนี้เราไปเล่นพนันอันนี้ไม่ใช่นะคือผมจะบอกว่าเหรียญเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อในช่วง presale เนี่ยแล้วมันจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับบางคนนะครับสงสัยว่าทำไมเราต้องมาซื้อเหรียญนี้ทั้งๆที่เราไม่ได้เล่น casino กับเขานะครับคือผมต้องบอกก่อนว่าเหรียญเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ซึ่งโปรเจกต์ใหญ่ที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นการเออขายเหรียญก่อนเมื่อขายเหรียญเสร็จปุ๊บแล้วตอนเนี้ยคือเขามีเว็บไซต์ที่รองรับการใช้งานเหรียญอยู่แล้วซึ่งเหรียญเนี่ยจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนแน่นอนในเว็บไซต์นั้นก็คือว่าในต่างประเทศเนี่ยมันมีเว็บ casino จำนวนหลายเว็บเลยแหละซึ่งหลายเว็บเนี่ยเขาตอนนี้ก็ยังใช้เงินในประเทศเขาอยู่อาจจะใช้เป็นดอลลาร์อาจจะใช้เป็นอะไรก็ตามแต่ว่าตอนนี้คือเขาจะเออเอาเหรียญโทเค็นเนี่ยไปเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนแทนเข้าใจไหมก็คือว่าจะเอาเหรียญ Uniplay Coin เนี่ยไปเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนในในการเล่น casino พวกนั้นคือเราสามารถซื้อเหรียญตอน presale เนี่ยแล้วเราเอาไปเทขายเนี่ยตอนที่มัน list เหรียญลงกระดานแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะรอราคามันเด้งก่อนแล้วเราค่อยไป list เหรียญขายก็ได้เหรียญเนี่ยมันจะต้องถูกใช้งานแน่นอนเพราะว่าในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเขาบอกมาแล้วว่าเว็บไซต์ไหนสามารถใช้เหรียญตรงนี้ได้ในอนาคตนะครับแล้วก็เหรียญในอนาคตเนี่ยมันจะถูก list ลงในเว็บไซต์การเล่น casino พวกนี้หมดเลยซึ่งถ้าเกิดว่ามันถูก list แล้วเนี่ยในการเล่นในการเล่นของพวกเขาอ่ะเขาจะไม่สามารถใช้เงินแบบประเทศของเขาได้แล้วเขาก็ต้องซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญตัวนี้เข้าไปแทนและถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ซื้อเหรียญช่วงต้นน้ำเนี่ยผมมองว่ามันจะต้องซื้อเหรียญที่ราคาแพงกว่าแน่นอนแหละเพราะว่าคนที่เล่นเว็บของเขาเนี่ยมันเป็นฐานคนดูที่แข็งอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ฐานคนดูฐานผู้เล่นที่แข็งอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเหรียญเนี่ยมันถูกซื้อไปเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมขอกดออกก่อน ก็เหรียญเนี่ยผมดูมาแล้วก็คือมันมีหนึ่งร้อยล้านล้านเหรียญนะ ซึ่งตอนนี้นะครับได้ซื้อไปซื้อไปแบบซื้อไปเยอะอยู่นะดูอันนี้ก็ห้าสิบล้านเหรียญละ ประมาณ ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ มันจะได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยอันนี้เป็นอันดับ rank นะครับ ผู้ถือเหรียญสูงสุดก็คือเดฟนะครับ ถือไป หกหมื่น กว่าล้านนะครับ แล้วก็อันดับรองมาเรื่อยๆ เห็นไหมมันจะมีหลักแสนหลักล้าน คือหลายคนที่แบบเขาเล่นเวฟอยู่เนี่ยเขาก็ต้องใช้เหรียญพวกนี้นะครับในการเล่น ก็คือบางคนก็เตรียมกักตุนไว้อยู่แล้ว หรือว่าบางคนเนี่ยที่แบบยังไม่รู้เรื่องการซื้อพวกเนี้ยที่ยังเล่นอยู่นะ แล้วเขาก็จะมาซื้อทีหลังเราทำให้เกิดการเออซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตรงนี้นะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับตาม roadmap เนี่ยมันจะเออถูก list ในเฟสสองนะ ถูก list ลงในกระดานในเฟสสองก็คือว่าต่อให้ presale หมดแล้ว แล้วก็มีการใช้งานแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ list ลงกระดานเทรดเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถซื้อขายได้ คือเราต้องรอเฟสสองนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีเฟสหนึ่งแล้วก็มีอัปเดตพวก NFT นะที่ผมเห็นนะครับ รู้สึกว่า NFT ของ Metaverse เขาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่า NFT เนี่ยมันใช้อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีเวลาที่เออแอปเปิดจริงๆนะ เวลามันที่แบบใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันจะบอกว่าไอ้ NFT พวกเนี้ยมันใช้อะไรได้บ้าง แล้วก็เอาไปขายอะไรยังไงนะครับ ซึ่งใน Twitter เนี่ยมันมีอัปเดตเยอะอยู่นะ เดี๋ยวใครที่แบบอยากติดตามข้อมูลนะครับ ลองไปติดตามใน Twitter ตรงนี้ได้ ก็คือเหรียญเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนสักประมาณเดือนหนึ่ง เวลาที่มันโดน list ตรงกระดานจริงๆนะครับ เราสามารถเอาไปเทขายได้ตอนนั้น ซึ่งตอนนั้นมันจะมีปริมาณการต้องการซื้อเนี่ยค่อนข้างสูงนะผมผมว่า เพราะว่าคนที่เล่นเว็บเว็บพวกเนี้ยส่วนมากนะเขาเขาก็จะอยู่เว็บพวกเนี้ยไปยาวๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลองไปส่องดูฐานฐานคนเล่นของเว็บต่างๆ ที่เป็น partner กับเหรียญนี้นะ ลองไปส่องดูนะครับ เว็บพวกเนี้ยมันมีคนเล่นที่เยอะมาก แล้วก็ลองไปดูรีวิวใน YouTube ก็ได้ แต่นี้อย่าผมต้องบอกก่อนว่าอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นกับเขานะครับ อย่าไปเล่นการพนันกับเขานะ เราจุดประสงค์เราแค่ต้องการซื้อเหรียญซื้อเหรียญมาไว้แล้วก็รอไปเก็งกำไรขายในอนาคตเฉยๆเราไม่ได้แบบซื้อเหรียญเอาไว้ลงทุนในต่อนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ เราแค่เก็งกำไรไว้ในเหรียญเฉยๆนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ก็ลองไปดูใน YouTube นะว่าเว็บเนี่ยมันมันมีจริงไหมแล้วก็คนเล่นเนี่ยเยอะแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเว็บเนี่ยมันเปิดเปิดมานานแล้วนะผมส่องดู สอง ปี สาม ปีแล้วมั้งหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ที่ผมเห็นหลักๆนะ แต่ว่าตอนนี้คือผมยังไม่ได้เจาะจงพวกนั้นเท่าไหร่เพราะว่าผมมองแค่เออโปรเจกต์เขานะครับในการระดมทุนซื้อเหรียญไว้ แล้วเราก็ลองไปขายในการใช้งานจริงอะไรประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้เหรียญฟรีนะ ลองดูข้อมูลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ต่างๆไว้ข้างล่างนะ ซึ่งข้อมูลตรงเนี้ยมันจะเปิดให้เล่นจริงๆวันที่ ยี่สิบ นะครับ เวลา สี่โมงเย็น ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชนะแล้วเราได้ มีโอกาสได้รับเหรียญพวกนี้ฟรีด้วยนะ อย่าลืมนะครับว่ามันได้รับฟรีแล้วมันก็แจกตั๋ว ห้าสิบ ใบ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตั๋ว ห้าสิบ ใบเนี่ยมันจะแจกรายวันหรือว่าแจกแค่เอ่อในกิจกรรมนั้นคือ ห้าสิบ ใบคือจบครั้งเดียวนะครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมน่าจะได้มาอัปเดตอีกทีแหละ แล้วก็รางวัลในการชนะเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าติด top สิบเนี่ยมันได้เยอะแค่ไหนนะครับ แล้วก็รางวัลในการชนะแบบธรรมดาเนี่ยก็ยังมีอยู่นะ ซึ่งเขาบอกอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่า สิบ เหรียญที่ชนะในเกมเขาเนี่ยมันจะได้รับ UNP หนึ่ง เหรียญนะครับ ส่วนเรื่องวิธีการล็อกอินเราสามารถใช้ Gmail สามารถใช้อะไรล็อกอินได้นะในเว็บไซต์ของเขานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะยังไม่ล็อกอินแล้วกันเพราะว่ามันยังยังไม่มีอะไรให้ดูนะครับตอนนี้ ก็รออัปเดตอีกทีวันที่ ยี่สิบ นะ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด แล้ว โอเค ตามนั้น รออีกประมาณ สามสี่ วันก็น่าจะได้รู้ผลนะครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไง โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอะไรก็ว่ากันอีกทีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ